สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเกษตรกรที่รักทุกท่านนะครับ ผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะมาแบ่งปันข้อมูลราคาผักราคาขายส่งผักจาก ตลาดกลางสินค้าเกษตรนะครับ ทุกท่านสามารถนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนและก็การเพาะปลูกนะครับ และก็วางแผนการตลาดเพื่อมีกินมีใช้มีรายได้ ประสบความสำเร็จจากอาชีพเกษตรกรรม ขอเชิญรับฟังกันได้เลยทำเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจน ราคาแต่ละวันมีปรับขึ้นหรือลดลงขึ้นอยู่กับปริมาณความต้องการของตลาดและคุณภาพของผลผลิต ราคาในตลาดกลางอาจสูงหรือต่ำกว่าราคาหน้าสวนขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆที่มีผลกระทบ ราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ผักกาดขาวลุยตั้งราคาขายไว้ที่ เก้าถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้วตั้งราคาขายไว้ที่ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อยตั้งราคาขายไว้ที่ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอมตั้งราคาขายไว้ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอกตั้งราคาขายไว้ที่ สิบหกถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งใบตั้งราคาขายไว้ที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวันตั้งราคาขายไว้ที่ สิบหกถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ยอดคะน้าตั้งราคาขายไว้ที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ต้นคะน้าตั้งราคาขายไว้ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกงตั้งราคาขายไว้ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปีเขียวตั้งราคาขายไว้ที่ เจ็ดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวตั้งราคาขายไว้ที่ สิบห้าถึงสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วงตั้งราคาขายไว้ที่ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกตั้งราคาขายไว้ที่ เก้าถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทยตั้งราคาขายไว้ที่ แปดสิบถึงแปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม รากผักชีตั้งราคาขายไว้ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาวตั้งราคาขายไว้ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่งตั้งราคาขายไว้ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่ายตั้งราคาขายไว้ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอมตั้งราคาขายไว้ที่ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลีตั้งราคาขายไว้ที่ ห้าถึงหก บาทต่อกิโลกรัม กุยช่ายดอกตั้งราคาขายไว้ที่ หนึ่งร้ ร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กุ้ยช่ายขาวตั้งราคาขายไว้ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายเขียวตั้งราคาขายไว้ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีนตั้งราคาขายไว้ที่ สิบหกถึงสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทยตั้งราคาขายไว้ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนาตั้งราคาขายไว้ที่ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ตั้งราคาขายไว้ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูดตั้งราคาขายไว้ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลักตั้งราคาขายไว้ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพาตั้งราคาขายไว้ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพราตั้งราคาขายไว้ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบยี่หร่าตั้งราคาขายไว้ที่ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกตั้งราคาขายไว้ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยตั้งราคาขายไว้ที่ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยจุกตั้งราคาขายไว้ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยแกะกลีบตั้งราคาขายไว้ที่ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมตั้งราคาขายไว้ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นกระเทียมตั้งราคาขายไว้ที่ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลังตั้งราคาขายไว้ที่ สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบบัวบกตั้งราคาขายไว้ที่ แปด บาทต่อกรัม ผักกระเฉดตั้งราคาขายไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อมัด ผักกระเฉดยอดตั้งราคาขายไว้ที่ สิบสี่ถึงสิบหก บาทต่อมัด ผักหวานบ้านตั้งราคาขายไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าตั้งราคาขายไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ชะอมตั้งราคาขายไว้ที่ สิบสองถึงสิบห้า บาทต่อกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียวตั้งราคาขายไว้ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียวตั้งราคาขายไว้ที่ สิบสองถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนตั้งราคาขายไว้ที่ สิบสี่ถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาวตั้งราคาขายไว้ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอยตั้งราคาขายไว้ที่ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อนตั้งราคาขายไว้ที่ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ตั้งราคาขายไว้ที่ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อนตั้งราคาขายไว้ที่ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ตั้งราคาขายไว้ที่ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ตั้งราคาขายไว้ที่ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอยตั้งราคาขายไว้ที่ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัวตั้งราคาขายไว้ที่ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะนาวตั้งราคาขายไว้ที่ สองบาทแปดสิบสตางค์ถึง ห้า บาทต่อลูก ลูกมะกรูดตั้งราคาขายไว้ที่ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าตั้งราคาขายไว้ที่ สิบสามถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทยตั้งราคาขายไว้ที่ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าตั้งราคาขายไว้ที่ สิบถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วตั้งราคาขายไว้ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้วตั้งราคาขายไว้ที่ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงตั้งราคาขายไว้ที่ สิบถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาวตั้งราคาขายไว้ที่ สิบสี่ถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงตั้งราคาขายไว้ที่ สิบถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะตั้งราคาขายไว้ที่ สิบสองถึงสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายตั้งราคาขายไว้ที่ สิบถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองตั้งราคาขายไว้ที่ สิบแปดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงตั้งราคาขายไว้ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อตั้งราคาขายไว้ที่ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเชอรี่ตั้งราคาขายไว้ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาตั้งราคาขายไว้ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีตั้งราคาขายไว้ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูตั้งราคาขายไว้ที่ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาตั้งราคาขายไว้ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วงอกตั้งราคาขายไว้ที่ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมตั้งราคาขายไว้ที่ สิบหกถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมตั้งราคาขายไว้ที่ สิบสามถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบงูตั้งราคาขายไว้ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ผักขจรตั้งราคาขายไว้ที่ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาทต่อกิโลกรัม ผักกูดตั้งราคาขายไว้ที่ สิบหก บาทต่อกรัม ผักกันจองตั้งราคาขายไว้ที่ สิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกแคตั้งราคาขายไว้ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกตั้งราคาขายไว้ที่ สิบถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนตั้งราคาขายไว้ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม มะรุมตั้งราคาขายไว้ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวอ่อนตั้งราคาขายไว้ที่ หกถึงเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวแก่ตั้งราคาขายไว้ที่ เจ็ดถึงแปด บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบตั้งราคาขายไว้ที่ สิบแปดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ตั้งราคาขายไว้ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าตั้งราคาขายไว้ที่ แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาตั้งราคาขายไว้ที่ แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านตั้งราคาขายไว้ที่ แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนตั้งราคาขายไว้ที่ แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนตั้งราคาขายไว้ที่ สิบสองถึงสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม หัวปลีตั้งราคาขายไว้ที่ สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฝักสตอตั้งราคาขายไว้ที่ แปดร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งร้อยฝัก พริกขี้หนูสวนตั้งราคาขายไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงตั้งราคาขายไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงตั้งราคาขายไว้ที่ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียวตั้งราคาขายไว้ที่ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวตั้งราคาขายไว้ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงตั้งราคาขายไว้ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียวตั้งราคาขายไว้ที่ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาวตั้งราคาขายไว้ที่ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงตั้งราคาขายไว้ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียวตั้งราคาขายไว้ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงตั้งราคาขายไว้ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียวตั้งราคาขายไว้ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดงตั้งราคาขายไว้ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกตั้งราคาขายไว้ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลืองตั้งราคาขายไว้ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนตั้งราคาขายไว้ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางตั้งราคาขายไว้ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าตั้งราคาขายไว้ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาวตั้งราคาขายไว้ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูตั้งราคาขายไว้ที่ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดตั้งราคาขายไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมแห้งตั้งราคาขายไว้ที่ สาม ร้อยสี่สิบ ถึง สามร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ราคาผักนะครับก็มีการทยอยปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับนะครับ ก็ไม่ได้ขึ้นหวือหวาอะไรมากมายนะครับ แต่ก็ปรับขึ้น ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สาเหตุก็มาจากนะครับ ช่วงนี้ก็ผลัดเปลี่ยนจาก ฤดูหนาวนะครับเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ ก็จะมีผลกระทบกับพืชผัก ที่ เรียกได้ว่าไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงอะไรปุ๊บปั๊บนะครับ ก็ทำให้มีผลกระทบ ทำให้พืชผักนั้นก็ออกสู่ตลาดน้อยลงนะครับ อีกอย่างภาวะภัยแล้งนะครับ ก็เข้ามานะครับทำให้ บางแห่งนั้นก็ไม่มีน้ำ มารดผักนะครับ ก็ทำให้ผักนั้นเหี่ยวเฉาแล้วก็ตายไปในที่สุดนะครับ ส่วนท่านใดที่มีผักออกสู่ตลาดมีน้ำมีอะไรรดนะครับ ก็ดูแลให้ดีๆนะครับ ท่านก็จะได้ เก็บผลผลิตออกสู่ตลาด ก็จะได้ราคาดีนะครับผมช่วงนี้นะครับ ก็ติดตามข่าวนะครับ ผมก็ได้เข้าไปติดตามข่าวเรื่องของผักจีนนะครับที่ ส่งมาทางรถไฟจีนลาวนะครับ ก็มาถึงที่ด่านที่ลาวนะครับ ก็ ไม่สามารถที่จะ ทยอยขนส่งมาที่ฝั่งไทยได้สะดวก นะครับ เนื่องจากติดขัดในเรื่องของระบบนะครับ ระบบระเบียบ การศุลกากรต่างๆนะครับ ก็ทำให้พืชผักนั้นติดค้างและก็ได้รับความเสียหายนะครับ ก็ทำให้ผักจีนนั้นเข้ามายังฝั่งไทยนั้นก็ น้อยลงนะครับ ก็เลยทำให้ราคานั้นก็ ขยับขึ้นนะครับ โดยเฉพาะผักที่ฝั่งประเทศไทยนะครับ ที่เกษตรกรของชาวไทยเพาะปลูกนะครับ เก็บขายช่วงนี้ก็ได้ราคาดีนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจนะครับ กับเกษตรกรทุกท่านนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะครับผมนะครับ ก็สู้ๆไปด้วยกันนะครับผมนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับก็จะได้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ